สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกๆท่านนะคะ วันนี้ปิ่นมีสินค้าใหม่นำเสนอค่ะ ตัวนี้เลย รถแทรกเตอร์คูโบต้ารุ่น L ห้าศูนย์หนึ่งแปด ค่ะ ตัวนี้เป็นรถแทรกเตอร์ขนาด ห้าสิบ แรงม้า สองพันสี่ร้อยสามสิบสี่ ซีซี เครื่องยนต์เป็นดีเซล สี่ สูบ Direct Injection ตัวระบายความร้อนด้วยน้ำ ขับเคลื่อน สี่ ล้อ สี่ ดับเบิลยู ดี สอง เพลานะคะกับสินค้าใหม่ของเราช้างส้มคันงาม L ห้าศูนย์หนึ่งแปด ค่ะ ตัวนี้มาพร้อมกับชุดใบมีดดันดินหน้านะคะ ด้านหน้ามีชุดใบมีดดันดินหน้าแบบคานล่างจากตราช้างให้ ด้านหลังนะคะ เราเกาะเป็นผานพวนใหม่จาก แอล ซี เอส ให้นะคะ ตัวนี้เป็น หกคูณยี่สิบสี่ จาก แอล ซี เอส เป็นผานใหม่นะ บัว สิบเอ็ด ด้วยนะคะกับสินค้าใหม่ของเรา คูโบต้า L ห้าศูนย์หนึ่งแปด ค่ะ รถจดทะเบียนปี ห้าเก้า เอกสารเล่มทะเบียนพร้อมชุดโอนนะคะ สภาพสวยๆนะคะ ตัวนี้ยางคู่หน้า เราให้เป็นยางใหม่นะคะ ยางคู่หน้าเป็นยางใหม่เบอร์ แปดขีดสิบแปด นะคะ ยางหลังเป็นยางเดิมคู่ตัว สิบสามจุดหกขีดยี่สิบหก นะคะ ยางหลังสภาพสวยๆเลยนะ ตัวนี้นะ ด้านท้ายก็งามๆค่ะ นี่เลย พร้อมทำงานทุกระบบนะคะ ไม่มีรั่วไม่มีซึม พี ที โอ พร้อมปั่นเลยนะคะ ตัวนี้นะ เกาะตัวโรตารี่สูบน้ำพ่นยาได้เลยนะคะ ระบบไฟส่องสว่างติดครบทุกดวงนะคะ ชมกันอีกด้านนึงค่ะ ยางหลังอีกด้านนึงนี่เลยค่ะ ดอกยางสูงใช้งานได้อีกยาวๆนะคะ ตัวนี้นะ สีสันสวยสดใสมากๆนะคะ เครื่องยนต์งามๆนะคะ ยางคู่หน้าเราให้เป็นยางใหม่เนาะ และที่แน่นอนค่ะ นี่เลยท่อลั่นไปรุ้งพร้อมหล่อพร้อมลุยกันเลยนะคะ สำหรับสินค้าใหม่ของเรา L ห้าศูนย์หนึ่งแปด คันนี้นะ เดี๋ยวปิ่นพาดูชั่วโมงทำงานค่ะ ตัวนี้ ห้าร้อยสามสิบเอ็ด ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ รถสวยทำงานน้อย ห้าร้อย กว่าชั่วโมงเท่านั้นนะคะ สภาพงามๆเลยนะ กระจงกระจกใส่ให้เรียบร้อยค่ะ เบาะนั่งนุ่มๆนะคะ คันนี้เป็น แปด เกียร์เดินหน้า แปด เกียร์ถอยหลังนะคะ เดินหน้าถอยหลังอยู่ตรงคอพวงมาลัย ฉะนั้นขับขี่ง่ายแล้วก็คล่องตัวมากๆนะคะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power เนาะ เลี้ยวง่ายเบามือนะคะ เรียกว่ามือใหม่หัดขับตัวนี้นี่ขับง่ายมากๆนะคะ L ห้าศู หนึ่งแปด สภาพสวยทุกจุดเลยนะคะ ท่านใดที่กำลังมองหาอยู่นะ L ห้าศูนย์หนึ่งแปด หน้าร้านเรามีสินค้าเข้าใหม่อีกหนึ่งคัน ด้านหน้านะคะ มีชุดใบมีดดันดินหน้าแบบคานล่างให้ นี่ค่ะ สายดันสายไถไม่ควรพลาดนะคะ ระบบไฟติดครบทุกดวง เดี๋ยวเรามาชมวิดีโอการขับขี่ใช้งานกันนะคะ กับสินค้าใหม่ของเรา L ห้าศูนย์หนึ่งแปด ค่ะ เรียกว่าสวยพร้อมลั่นพร้อมลุยมากๆนะคะ ตัวนี้เครื่องยนต์เป็นดีเซลสี่สูบนะ นี่เลยค่ะ ชมเครื่องยนต์กันอย่างใกล้ๆ ไม่มีรอยแกะรอยถอดนะคะ ไม่มีรั่วไม่มีซึมค่ะ พร้อมใช้ทุกระบบเลยสำหรับสินค้าใหม่ของเรา รถแทรกเตอร์คูโบต้ารุ่น L ห้าศูนย์หนึ่งแปด คันนี้นะคะ มาพร้อมกับชุดใบมีดดันดินหน้าแบบคานล่างรุ่น เอฟ ดี หนึ่งแปดหก เอฟ นะคะ เป็นใบมีดดันดินหน้าของตราช้าง ด้านหลังเราเกาะเป็นผานพรวนใหม่จาก แอล ซี เอส ให้เป็น หกยี่สี่ บัวสิบเอ็ด นะคะ นี่ค่ะ เป็นผานใหม่นะคะ สายดันสายไถไม่ควรพลาด กับสินค้าใหม่ของเรารถแทรกเตอร์คูโบต้ารุ่น L ห้าศูนย์หนึ่งแปด คันนี้นะคะ หล่อพร้อมลุยกันมากๆสำหรับคันนี้นะ ท่านใดที่มองหากันอยู่นะคะ ยางสวยนะคะ ยางหลังสวย ยางคู่หน้าใหม่ หล่อๆแบบนี้ในราคาไม่แพงค่ะ สี่แสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้น สี่แสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้น ถูกใจสภาพเรื่องราคาเราคุยกันได้ สอบถามสั่งซื้อได้เลยนะคะ ร้านอยู่จังหวัดกำแพงเพชร มีบริการจัดส่งให้ทั่วประเทศแถมฟรีในระยะ สี่ร้อย กิโลแรกด้วย ปิ่นฝากกดติดตาม กด ซับสไครบ์ ช่องหนูปิ่นแม่ค้ารถไถไว้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันกับการรีวิวสินค้าคันใหม่ในร้านของเรา ขอบพระคุณค่ะ